And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ คลิปนี้เนี่ยผมจะขอพูด สอง เรื่องแล้วกันนะครับ เรื่องแรกก็คือการอัปเดตวันนี้นะที่ปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ไปเมื่อช่วงก่อนเที่ยงนะครับผมปิดไป สอง ชั่วโมงเนาะ สิบเอ็ดโมงครึ่งเอ่อสิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมงนะครับผมก็บางคนยังไม่รู้นะครับว่าปิดปรับปรุงไปทำไมนะครับแล้วก็บางคนยังอัปเดตไม่ได้มีปัญหาการอัปเดตอยู่นะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะมาบอกรายละเอียดแล้วก็วิธีนะครับแล้วก็รวมถึงการทำใจสำหรับการอัปเดต <laughs> ธรรมชาติของการอัปเดตเกมนี้นะครับหัวเราะเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะเออเรื่องที่สองก็คือเรื่องของตำนานใหม่นะครับผมตำนานใหม่ที่ตอนนี้เนี่ยก็ยังเป็นแบบปริศนากันอยู่นะครับผมเนาะตำนานใหม่รูป background card มันจะเป็นแบบรูปยุบอ่ารูปคลาสสิกแบบโบนุชี่แบบนากาโตโมแบบนี้นะครับผมก็ยังมีตำนานใหม่อีกนะครับผมที่อยู่ในภาพเปรยของพี่โคที่ออกมาได้อย่างเป็นทางการแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาพูดกันสองเรื่องนี้แล้วกันนะครับเอาเรื่องแรกละก่อนแล้วกันนะครับวันนี้เนี่ยมีการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์เพิ่มเติมนะครับผมในช่วงเวลาประเทศไทยก็ สิบเอ็ดโมงนะครับผมถึงบ่ายโมงครึ่งอ่ะสองชั่วโมงครึ่งนะครับผมเพื่ออะไรก็ไม่ได้บอกว่าแก้ไขอะไรนะครับแต่เราก็น่าจะเดากันได้นะครับผมก็คือปัญหาโลกแตกณตอนนี้นะครับก็คือเอ่อการส่องดูแผนแล้วบั๊กเด้งนั่นเองนะครับผมแต่ก็ไม่ได้บอกนะว่าจะแก้ไขเรื่องนั้นนะครับสักพักต่อมาก็มีให้อัปเดตเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับอ่ะหลายคนก็ไปอัปเดตรอเกมเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับสักพักต่อมาปุ๊บนะอ่า patch ก็ออกมานะครับผมซึ่งก็บอกรายละเอียดว่าที่ปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ไปเนี่ยเพื่อแก้ไขบั๊กด้านล่างนี้นะครับผมจริงๆไม่แค่เรื่องไม่ใช่แค่เรื่องของการส่องแผนส่องทีมแล้วบั๊กเด้งนะครับผมแก้ไขประตูเสื้อแข่งเสื้อแข่งของประตูที่ไม่แสดงผลถูกต้องในระหว่างการเล่นนะครับผมเมื่อเซ็นสัญญาเขาไปเมื่ออยู่ระหว่างการเซ็นสัญญานะครับผมอ๋ออาจจะมีนักเตะบางคนที่เราเซ็นสัญญาไปแล้วเนี่ยแทนที่จะเป็นประตูกลับกลายเป็นตัวอื่นนะเสื้อเสื้อเสื้อที่ใส่อาจจะไม่ใช่เสื้อประตูหรือเปล่าแต่ตำแหน่งของเขาเป็นประตูแบบนั้นหรือเปล่านะครับก็เราก็ไม่ได้สังเกตเหมือนกันนะข้อที่สองนะครับผมก็คือบวกหนึ่ง is it ไม่ถูกต้องนะครับอ่าข้อความข้อความว่าบวกหนึ่งเนี่ยไม่ถูกต้องนะครับแสดงผลไม่ถูกต้องสำหรับ booster ของผู้จัดการทีมนะครับนี่อันนี้ก็จะทำให้สับสนกันนะครับและข้อที่สามนะครับผมนี่ฮะเกมหลุดนะครับก็เกมเด้งหลุดนะครับผมเมื่อใช้แผนนี่ฮะแผนเจ้าปัญหาที่มีปัญหาอยู่ตอนนี้นะครับแล้วบางคนก็โดนลงโทษกันไปนั่นเองนะครับผมหลักๆก็แก้ปัญหาสามเรื่องนี้นะครับเนาะบางคนก็แน่นอนฮะเราให้ความสำคัญกับเรื่องที่สามมากที่สุดก็คือเกมบั๊กเด้งนะครับผมทีนี้นิทานเรื่องนี้สอนให้อะไรเสือสอนอะไรให้พวกเรารู้ปะคือเวลามีประกาศเรื่องของการพบเจอเกมเกมมีปัญหาอะไรพวกนี้นะครับผมมันก็จะมีผู้เล่นจำนวนหนึ่งที่พยายามแบบหาช่องโหว่ของหาผลประโยชน์จากจากปัญหานั้นอะจากบั๊กนั้นเนี่ยเวลามีปัญหาแบบนี้นะครับผมอย่าพยายามไปส่องหาผลประโยชน์เลยนะมันจะมีอีกเรื่องนึงนะครับผมเรื่องของอะไรนะเดี๋ยวผมให้ดูนี่ฮะวันนี้ประกาศเพิ่มเติมนะอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมก็คือเรื่องของใน Treasure Link นะครับผม Treasure Link หรือว่าไอไอไอรางวัลนะไอรางวัลที่เราเล่นเป็นปิงโกนะครับผมเนาะบางครั้งเนี่ยภารกิจมันขึ้นว่ายังสามารถรับได้อีกนะครับผมทั้งๆที่รับไปแล้วนะผมกลัวว่าใครจะไปกดรับเบิ้ลนะ จะต้องไปเอาอะไรขนาดนั้นหรือเปล่านะครับผมให้ออกมาหน้า home ก่อนนะครับแล้วก็เข้าไปรับใหม่นะครับส่วนใหญ่เป็นเป็นเรื่องของการแสดงผลไม่ถูกต้องนะในเกมนี้นะฮะเนาะถ้าเกิดว่าใครกดรับไม่ได้ก็กดมาหน้า home ก่อนนะครับแล้วก็กดเข้าไปรับใหม่นั่นเองนะครับผม Overall Rating นะครับของนักเตะเนี่ยจะขึ้นสีเหลืองนะครับปกติ Overall นักเตะของขึ้นเอ่อขึ้นสีเหลืองก็ต่อเมื่ออะไรครับเมื่อเมื่อใส่ booster ถูกป่ะ booster บวกหนึ่งบวกสองอะไรก็ว่าไปนะครับผมมันจะมีบางครั้งบางกรณีที่นักเตะบางคนเนี่ยจะมี booster ขึ้นสีเหลืองนะครับผมเนาะขึ้นสีเหลืองพริบกระพริบกระพริบกระพริบทั้งทั้งที่นักเตะคนนั้นเรายังไม่ได้เซ็นสัญญามาเราอาจจะไปส่องดูการ์ดในแพ็คที่เราอยากเซ็นอะไรพวกนี้เราอาจจะเห็นแบบนั้นนะครับนั่นคือการแสดงผลไม่ถูกต้องนะครับผมเนาะปกติถ้าเป็นนักเตะที่จะขึ้น booster สีเหลืองต้องต้องเราต้องเซ็นมาแล้วนะครับเป็นเจ้าของแล้วนะครับแล้วก็มี booster สถานะกับโค้ชกับอะไรก็ตามแต่นะครับอันนี้เป็นปัญหาใหม่ที่พบเจอในวันนี้นะครับผมอันนี้ยังไม่ได้ถูกแก้ไขนะไอ้สองเรื่องนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยจะบอกว่าเวลาเราแบบเห็นประกาศว่ามีข่าวมีปัญหานู่นนี่นั่นนะครับอย่าพยายามไปแสวงหาผลประโยชน์อะไรเลยนะครับมันจะเป็นนิสัยติดตัวเราไปซะมากกว่านะมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่าไปคิดมากเลยอย่าไปคิดเลยนะฮะอย่าไปคิดว่าจะเอาแบบไหนให้เป็นประโยชน์เราเลยนะครับอย่าไปคิดเลยนะอันนี้สองเรื่องนี้ยังไม่ได้แก้นะครับแต่อันที่แก้แล้วนะครับก็คือเมื่อกี้สามข้อเมื่อกี้นี้นะครับโดยเฉพาะเรื่องนี้นะครับผมก็คือเรื่องของส่องแผนฝั่งตรงข้ามแล้วบั๊กเด้งหลุดนะครับผมอันนี้ก็แก้ปัญหาเรียบร้อยแล้วเมื่อวานและสองวันก่อนเนี่ยตั้งแต่วันพฤหัสเนี่ยยังไม่ได้แก้นะแค่แบบว่าจะลงโทษใช่ป่ะลงโทษคนที่ทำผิดนะครับแต่ยังไม่ได้แก้แต่วันเนี้ยปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์แล้วก็แก้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ก่อนอื่นเนี่ยถ้าสมมุติว่าใครที่ยังเจอปัญหาอยู่นะครับผมเป็นไปได้ว่าคุณยังไม่ได้อัปเดตยังไม่ได้อัปเดตแอปนะครับผมก็เข้าไปอัปเดตแอปซะก่อนนะ การอัปเดตแอปเนี่ยผมบอกแบบนี้นะผมบอกเคล็ดลับนะจริงๆมันก็ไม่ได้เป็นเคล็ดลับอะไรหรอกคือโดยเฉพาะ Android นะบอกก่อนเลยนะครับผมคือวันนี้มันอัปเดตนิดเดียวเท่านั้นเองไม่กี่เมกนะไม่กี่เมกนะครับผมแต่ปัญหาของเกมนี้คือก็คือเอ่อเวลามีอัปเดตย่อยอะไรพวกนี้นะครับมันต้องเผื่อความจำของของของเกมไว้เหมือนยกเกมครับผมคือเราต้องมีพื้นที่ความจำอย่างน้อยนะโดยเฉพาะ Android นะ สี่ห้า จิกขึ้นไปถึงจะอัปเดตได้ครับและเราต้องไปไล่ลบแอปโดยเฉพาะมือถือที่แบบว่าความจุไม่เยอะนะครับอย่างผมเนี่ยเครื่องเก่าเนี่ยความจุไม่เยอะนะเวลาผมจะอัปเดตปุ๊บเนี่ยผมต้องไปไล่ลบคลิปลบวิดีโอลบแอปอื่นนะเพื่อให้มีความจุเยอะๆนะครับทั้งๆที่อัปเดตแค่ไม่กี่เมกนะฮะเนี่ยวันนี้อัปเดตไม่กี่เมกต่อแต่ว่าต้องทำพื้นที่ให้แบบว่างประมาณ ห้าหก จิก <laughs> ถึงจะอัพได้นะครับแล้วค่อยแบบโหลดเกมกับเกมอื่นหรือว่าโหลดโหลดแอปอื่นกลับมาใหม่อย่างเงี้ยนะนั่นคือปัญหาในการอัปเดตแต่ละครั้งครับไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะแก้สักทีนะเรื่องนี้เนาะเราก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดใครเป็นมือถือแบบรุ่นใหม่ๆความจุเยอะๆอันนี้ไม่ไม่ไม่พบเจอปัญหาอยู่แล้วนะครับเหมือนเราต้องสำรองข้อมูลไว้อะทั้งแอปนะถึงแม้ว่าจะอัปเดตแค่นิดเดียวเท่านั้นเองนะครับผมอ่ะสำหรับใครที่อัพเอ่อเข้าไปเล่นเกมแล้วนะครับผมแล้วยังไม่ได้เหมือนแก้ปัญหาอะไรนะครับคือไปส่องทีมแล้วยังเด้งอยู่แสดงว่าคุณยังไม่ได้อัปเดตนะครับเพราะว่ามันเหมือนจะไม่ได้เด้งมาให้อัปเดตนะต้องเข้าไปที่ Store ก่อนนะครับผม Google ก็เป็น Google Play Store นะครับผมเอ่อ iPhone ก็เป็น Apple Store นะครับเข้าไปอัปเดตที่ App Store ก่อนนะครับผมก่อนเข้าเกมนะครับเนาะถึงจะแก้ปัญหาเรื่องบั๊กเด้งนะครับผมใครยังเด้งอยู่แสดงว่าคุณยังไม่ได้ไปอัปเดตนะอ่ะอันนี้คือเรื่องราวของ การปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์แล้วก็แก้ไขบั๊กในวันนี้นะครับเรื่องต่อไปครับเรื่องของตำตำนานใหม่นะครับผมที่ถูกทยอยเพิ่มเข้ามาในเกมนะครับผมตามภาพที่เห็นคุณเห็นนี้เนี่ยเป็นภาพจากทางการเลยนะจาก Official นะครับบางคนเนี่ยก็ต้องคิดเยอะๆว่าเออภาพที่คุณเห็นอยู่นี้เนี่ยต่อหน้าคุณนี้เนี่ยเป็นภาพทางการจากทางพี่โคหรือเปล่าบางคนเออก็แบบมีการแชร์มาเราดูไม่รู้ว่าต้นทางแบบว่ามีการตัดต่อมาหรือยังไงนะครับแต่นี่เป็นภาพจริงนะครับผมตำนานใหม่มันก็จะเป็น background การ์ดคลาสสิกแบบนี้นะครับเริ่มตั้งแต่เปเล่ปุสกัสฟางบอนฮอสนะครับผมนากายาม่ารูนี่นะครับผมนากาโตโมนะฮะอันนี้ก็มาแล้วใช่ป่ะเดี๋ยวคิวต่อไปเนี่ยก็จะเป็นฟานบอมเมลนะฮะฟานบอมเมลตำนานตำนานบาร์เซโลนานะครับแล้วก็ทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับแล้วก็ตัวนี้ฮะฮาซาเบะนะครับเดี๋ยวตามคิวต่อไปนะครับซึ่งมันยังเหลืออีกสามตัวครับสามตัวตรงนี้มีภาพเงาปริศนาด้วยนะถ้าคุณดูดีๆนะครับผมเหมือนเหมือนพยายามให้เราใบ้ให้เราว่าเออภาพเงาตรงนี้มันเป็นใครกันแน่นะสายแกะข้อมูลสายเทียบภาพเงาเนี่ยก็พยายามเทียบกันอยู่นะครับแล้วก็มีความหวังกันเล็กๆว่าเฮ้ยคนนี้เนี่ยจะเป็นคริสเตียโนโรนัลโดหรือเปล่าวะโรนัลโดร่างปี สองพันแปด กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเฮ้ยเอาอย่างนั้นเลยเหรอเฮ้ย อ่ะเดี๋ยวผมจะลองเทียบนะ <laughs> เทียบโรนัลโดปี สองพันแปด กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมว่ามันใกล้ใกล้เคียงกันหรือเปล่านะครับเราลองเทียบใกล้ๆดูนะสวมเข้าไปปุ๊บปุ๊บหูข้างซ้ายอาจจะสั้นไปนิดนึงก็วะแต่ไหล่ไหล่อาจจะไหล่ด้านซ้ายก็อาจจะสั้นไปนิดนึงนะ <laughs> แต่ก็ใกล้เคียงไหมใกล้เคียงใกล้เคียงแต่ถามว่ารูปแบบนี้ครับมันค่อนข้างที่จะเทียบยากนะครับเพราะว่าคุณลองคิดดูดินะไม่ว่าจะอย่าแค่เอารูปรูปแรกเลยครับผมรูปที่สองรูปที่สามเนี่ยครับผมมันก็เทียบยากนะคือภาพเงาแบบนี้มันเทียบยากมันไม่ใช่แบบท่าที่เป็นเอกลักษณ์เลยนะถ้าเป็นเอ่อกำลังการแสดงท่าทางที่เป็นเอกลักษณ์เลยอะครับมันจะค่อนข้างเอ่อเดาง่ายนะครับอย่างเช่นภาพเนี้ยคุณคุณเดาได้ไหมล่ะนะครับเมื่อเมื่อวานเมื่อวานอะเนาะก็มีภาพเปลือยนี้ออกมาเหมือนกันนะครับผมจากทางพี่โคเนี่ยเป็นการ์ดทองเลยนะคุณเดาได้ปะนะเนี่ยอย่างเงี้ยมีใครกำลังแบบแคะขี้มูก <laughs> มันจะมีสักกี่คนที่ทำท่านี้หรือว่ามันก็เดาได้ไม่ยากไงครับคนเนี้ยก็คือคีเอลินเอ้ยไม่ใช่ดิโบรุชชี่นะปัจจุบันนี้เองนะครับในแพ็คปัจจุบันล่าสุดเนี่ยนะก็เป็นทำท่าเนี้ยมันเดาไม่ยากนะครับผมแต่ถ้าเป็นแบบกำลังยืนแบบเท่ๆหล่อๆเงี้ยมันค่อนข้างเดายากนะครับเนี่ยมันเดายากนะผมว่าเดายากอย่าว่าแต่รูปนี้เลยรูปนี้รูปนี้ก็เหมือนกันแต่รูปนี้ดูเหมือนจะทรงผมจะเป็นเอกลักษณ์นิดนึงนะแต่ผมกำลังจะบอกว่าเราเรามีความหวังได้ครับผมแต่ว่าอย่าไปอย่าไปหวังเยอะนะฮะ <laughs> ถ้าไม่หวังก็จะไม่ผิดหวังใช่ไหมอย่าไปหวังเยอะครับผมเพราะว่าหลังจากโพสต์นี้ออกไปเนี่ยก็มีโพสต์อีกโพสต์หนึ่งตามมาเหมือนกันนะก็คือโพสต์นี้ครับ <laughs> ตำนานของอะไรวะอิรักกับ ยู เอ อี ป่ะอาหรับอิมิเรตนะฮะเอ๊ะซาอุดิอาระเบียเออนั่นแหละนะครับก็มีตำนานทีมชาตินะครับซึ่งแน่นอนฮะพวกเราอาจจะไม่ไม่ได้ไม่ได้รู้จักใช่ป่ะครับผมอันนี้อันนี้นานแล้วนะประมาณสัปดาห์สัปดาห์ที่แล้วนะครับผมเนาะตอนนั้นก็โพสต์กันว่าเออเอ็งใครเนี่ยเอ็งใครเนี่ยแต่ถ้าเป็นแบบตำนานทีมชาติไทยอ่ะเราก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันนะนะแต่ว่าคงมีตำนานทีมชาติเพิ่มเข้ามาอีกเรื่อยๆนะครับผมนะประมาณนี้นะซึ่งคุณลองคิดดูว่าสองคนเนี้ยมันคือหนึ่งในสามภาพนี้หรือเปล่าวะ <laughs> ไม่น่าใช่นะ <laughs> ไม่น่าใช่นะครับ และอีกประการหนึ่งก็คือว่าอย่างโบนุชชี่เนี่ยที่เป็นที่เป็นรูปอย่างเงี้ยนะมีไหมอ่ะก็ไม่มีในนี้อีกนะก็ไม่มีที่เปยมาอีกนะครับผมนะอันอาจจะอยู่ในที่ซ้อนๆกันอยู่ตรงนี้ว่าโบนุชชี่อ่ะเออไม่ได้เปยมานะครับอาจจะลัดคิวมาหรือยังไงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ดูเป็นสีสันได้นะครับแต่ว่าอย่าเพิ่งไปแบบตั้งความหวังว่าโอ้คนนู้นคนนั้นจะมีจะมานะครับผมเนาะแต่ถามว่าโรนัลโดมีโอกาสมามากไหมแต่เราเคยพูดเรื่องนี้ไปเป็นคลิปสองคลิปหลายคลิปเลยนะนะพูดถึงโรนัลโดนะครับผมก็โอกาสน้อยน้อยมากถ้าจะเป็นแบบร่างย้อนยุคนะครับผมยกเว้นเป็นเป็นร่างพวกปัจจุบันนะครับเป็นร่างปัจจุบันที่เราเขาไปแข่งในรายการนู้นรายการนี้ในรายการนั้นนะครับอีกเหตุผลหนึ่งก็คือว่าจากผลประกาศของ พี เอฟ เอ Award สองพันยี่สิบห้า นะครับ Premier League Team of the Year สองพันยี่สิบห้า นักเตะยอดเยี่ยมของ Premier League สองพันยี่สิบห้า เนี่ยก็ได้เกี่ยวข้องกับ eFootball นะครับเพราะว่าปัจจุบันก็เป็น partner กันแล้วนะครับผมสำหรับ พี เอฟ เอ นะฮะเนี่ยถ้าเป็นแบบเนี้ยโอเคผลงานในปีปัจจุบันนะฮะถึงแม้จะเป็นปีที่แล้วก็ตามนะก็มีโอกาสที่จะเป็นการ์ดพิเศษเข้ามาในเกมนะครับผมเป็นนักเตะปัจจุบันนะฮะแต่ถามว่าจะเป็น Epic เป็น Showtime เลยหรือเปล่าผมว่ามีสิทธิ์บางคนอาจจะเป็น Showtime ก็ได้นะครับผมแต่ที่แน่ๆเนี่ยมีอีกโพสต์หนึ่งของทาง Official นะครับผมเขาบอกไว้ว่าเอ่อมันจะมีผลโหวตนะผลโหวตที่เปิดให้โหวตกันนะครับผม Team of the Year อันนี้คือจากผลโหวตนะก็จะมีพวกฮาแลนด์ซาร่าอีซักนะครับแม็กอลิสเตอร์ไลส์บุกโยซาก้าวิลเลียมซาลิบาฟันไดกูกูเรย่านะครับเทนอาโนแล้วก็อลิสันเบเกอร์มันก็บางบางคนก็ตรงกับกับในในชีวิตจริงนะอันนี้คือ Team of the Year ของพรีเมียร์ลีกนะครับผมแต่ถ้าเป็นอันเนี้ยเป็นผลโหวตนะฮะผลโหวตจากทางทางบ้านปะทางคนเล่นเกมหรือว่า Public นะมันคนละอย่างกันนะฮะเนี่ยเออจากการ retweet ของ eFootball Official นะครับผมของเอ่อจาก พี เอฟ เอ เนี่ยก็ สิบเอ็ด ตัวที่ได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกนะครับผมล่าสุดนะนะก็ eFootball เนี่ยจะทำเป็นการ์ดเป็นแพ็คให้เราเปิดกันนะครับผมอันนี้คือข้อความทางการนะครับในช่วงปลายเดือนสิงหาคมนะฮะปลายเดือนสิงหาคมก็น่าจะเป็นพฤหัสบดีหน้านะครับพฤหัสบดีหน้าก็จะมีแพ็คของนักเตะเหล่านี้แต่ว่าเขาเขียนว่าจะเป็นแบบรูปแบบของไฮไลท์นะรูปแบบของไฮไลท์แสดงว่าจะต้องเป็นการ์ดไฮไลท์หมดเลยเหรอสิบเอ็ดตัวแบบเนี้ยถ้าเป็นไปได้น่าจะใส่ Showtime สามตัวไฮไลท์แปดตัวเหมือนเดิมบ้างให้เราเปิดหนึ่งร้อยห้าสิบตัวหรือไม่ก็จะเป็นแบบการ์ดเปิดทีละร้อยทีละร้อยอ่ะในแพ็คการ์ดไฮไลท์โอ้ถ้าแบบนั้นก็ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับนะน่าจะเป็น Showtime ก็ยังดีนะครับเนี่ยถ้าเป็นข้อความอะไรแบบเนี้ยมันถึงจะมีความชัดเจนนะครับว่ารูปแบบของการ์ดเนี่ยจะมาแบบไหนนะครับผมซึ่งตามที่เราเคยมีความหวังกันไว้นะครับว่าการที่ทาง eFootball จับมือกับ พี เอฟ เอ เนี่ยหวังว่าจะมีนักเตะในอดีตนะครับผมที่ได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลในอดีตเนี่ยมาให้เราเปิดเป็นการ์ด Epic ย้อนยุคกันนะครับผมหนึ่งในนั้นที่เราหวังหวังกันก็คือคริสเตียโนโรนัลโดในร่างปี สองพันแปด ที่ได้รับรางวัลนี้นะครับแต่โอกาสเนี่ยผมคิดว่าถ้าดูทรงแล้วนะดูจากปีล่าสุดนะครับว่าจะทำเป็นการ์ดปีล่าสุดนะครับผมก็โอกาสน้อยมากนะครับส่วนการ์ดตำนานการ์ดตำนานที่เราได้เห็นกันหน้ารูปหน้าค่าตาเนี่ยก็จะเป็นพวกนอกลีกอังกฤษนะเนี่ยฟานบอมเมลนากาโตโมเนี่ย แม้กระทั่งเวลูนี่จริงๆเวลูนี่ก็ได้รับรางวัลนี้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าอันนี้เป็นการ์ดทีมชาตินะครับผมผมว่าเวลูนี่ในกรณีในเคสของเวลูนี่เนี่ยน่าจะเป็นการแบบเซ็นสัญญาส่วนกับนักเตะส่วนตัวตกลงกับนักเตะส่วนตัวมากกว่าเพราะว่ามีการออกมาให้สัมภาษณ์เหมือนกันนะครับส่วนตัวที่เหลือเนี่ยจะเป็นตัวที่อยู่ในนักเตะในอดีตที่ได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกหรือเปล่าเนี่ยอย่างเช่นพวกคริสเตียโนโรนัลโดที่เราหวังไว้เนี่ยผมคิดว่าส่วนตัวนะผมจะบอกว่าเราเราหวังได้ครับแต่อย่าไปหวังเยอะนะครับถามว่ามีความเป็นไปได้ไหมมันก็มีความเป็นไปได้แต่มันโอกาสมันน้อยนะครับก็คงไม่มีอะไรแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จนกว่าพี่โคจะประกาศอย่างเป็นทางการนะครับเนาะอันนี้ก็เอามาฝากกันแล้วกันนะครับส่วนตำนานที่เหลือที่เข้ามาจากสายขุดข้อมูลในฐานข้อมูลนะตอนนี้นะฮะมันก็จะมีตัวใหม่ที่เหลืออยู่นะครับก็คือภาพนี้ครับ <laughs> ใครไม่เคยเห็นจะตกใจนะใครกับผีแล้วนะ <laughs> ผีพายวะ <laughs> อันนี้เป็นการขุดข้อมูลมาจากในฐานข้อมูลนะใครไม่ใครเห็นครั้งแรกก็ต้องตลกนะครับแต่นี่เป็นการแบบขุดโมเดลจากเกมมาที่แบบโมเดลเข้าเกมมารูปรูปโมเดลหน้าตานักเตะเนี่ยเข้าไปในฐานข้อมูลเกมแล้วนะครับผมเนาะอย่างนักเตะแปดคนเนี่ยคุณดูออกไหมใครเป็นใครนะครับอันนี้ก็เข้าเกมมาบ้างแล้วนะครับเนี่ยตาสีแดงทุกคนเลยนะอันนี้อ่ามิเคลซินเวสนะครับเข้ามาแล้วใช่ปะอันนี้คือลาอูใช่ปะล่างล่าง Daily Game ใช่ปะอันนี้กัตตุโซนะครับผม skinhead นะครับอันนี้ใครรู้ปะแองเจโลเปรุซี่ครับตำนานของยูเวนตุสแล้วก็เอ่ออินเตอร์อินเตอร์ใช่ไหมอินเตอร์ยูเวนตุสแล้วก็เอ่อทีมชาติอิตาลีนะครับผมข้างบนเนี่ยเอ่อ <laughs> อันนี้โรเบโตคาร์ลอสใช่ไหมร่างอินเตอร์ใช่ป่ะอันนี้คริสเตียนเวียรี่โบโบนะครับผมซ้ายนี่จำไม่ได้แล้วใครบ้างนะฮะคืออันนี้เป็นทั้งหมดเนี่ยเป็นอันนี้คอสตาคูต้าคอสตาคูต้าส่วนหน้าลายนี้น่าจะเป็นผีพาย <laughs> เก่งไม่ใช่ไม่ใช่จำไม่ได้แล้วแต่ทั้งหมดเนี่ยแปดคนเนี่ยเป็นตำนานเก่าเจ็ดคนนะครับผมตำนานใหม่ที่เพิ่มเข้ามาเออตำนานตำนานใหม่สองคนก็คือซินเวสกับเปรุซี่ซึ่งซินเวสเนี่ยเข้าไปแล้วที่เราไปซื้อกันยี่สิบห้าบาทใช่ป่ะแต่อันนี้เปรุซี่นะครับผมซึ่งคุณดูรูปร่างทรงผมโมเดลของเปรุซี่อ่ะมันเข้าข่ายกับภาพเงาตรงนี้หรือเปล่าผมว่ามันก็ไม่เข้านะแต่ไม่แน่นะอาจจะเป็น action อื่นก็ได้นะครับใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่อยๆเล่นไปฮะเกมเนี่ยมันก็อย่าไปคิดไกลนะครับผมสนุกกับวันนี้ไปนะฮะวันนี้มีข่าวอะไรตื่นเต้นก็เล่นกับวันนี้ไปนะครับผมอย่าไปคิดการไกลว่าโอ้อีกสามปีอีกสามเดือนอีกสามวันอีกสามอาทิตย์ตัวนู้นจะมาตัวนี้จะมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับผมผมว่ามันมันก็เป็นกิมมิคแหละของเกมนี้นะฮะเพราะว่ามันก็เป็นความลับอย่างพี่โคนี่ก็แบบทยอยปล่อยเปยให้เราแบบทายกันเล่นๆนะชอบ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 ใช้มุกแบบนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เราคาดหวังกันนะครับผมเนาะจะได้มีการพูดคุยกันแต่ว่าก็อย่าไปหวังเยอะครับถ้าไม่คาดหวังก็จะไม่ผิดหวังนะครับโอเคครับเดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรเพิ่มเติมที่เป็นทางการเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีนึงนะครับผมก็เล่นให้สนุกกับวันนี้ครับใครยังไม่กดติดตามช่อง bomzaghi4 บอมสกี้รีวิวครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ